ลากไปจนถึงเมื่อไหร่ Vios 2020 เท่ไหม เหตุการณ์สำคัญที่ไม่ค่อยได้เห็นจากรถยนต์โตโยต้ายุคนี้ก็คือ Toyota ในภูมิภาคเอเชีย ก็แอบมีการยืดอายุตัวถังของ Vios ให้ยืดยาวเกินกว่าที่หลายคนคาดการณ์นะครับ โดยปกติแล้ว Soluna Vios ก็มีอายุตัวถังเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น คือส่งมอบตอนมกราคม 2003 ไปจนถึงมีนาคม 2007 ครับ และ Vios ตัวก่อนก็มีอายุตัวถังประมาณ 6 ปี อันนี้นับไทม์ไลน์เฉพาะตลาดเมืองไทยนะฮะ แต่กลายเป็นว่า Vios โฉมนี้กลับมีอายุตัวถังยาวนานถึง 7 กว่าปีแล้ว และมีทีท่าว่าจะล่าขายาวนาน 8 ปีขึ้นไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็ไม่มีใครทราบได้เลยนอกจาก Toyota จะต้องเป็นผู้ชี้แจงแถลงไขกันเองนะครับ สำหรับ Vios ที่ขายในไทยปัจจุบันจะเชื่อมโยงกับ Vios ที่ทำตลาดในจีน ไม่ได้เชื่อมโยงกับ Vios เวอร์ชันอื่นในตลาดโลก เพราะบางที่นะครับ Vios เนี่ยหน้าตาก็เป็นแบบ AT บ้านเรานี่แหละ และล่าสุด FAW Toyota ประเทศจีนได้เปิดตัว Vios รุ่นปี 2020 ถึง 2021 จะมีความเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ เปลี่ยนดีไซน์ไฟหน้าให้มีขยักนิดหน่อย กระจังหน้าใหม่และกันชนหน้าใหม่ กลายเป็นว่าหน้าตาใหม่กลับดูเรียบร้อยกว่าเดิมอีก พร้อมกันนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดไฟท้ายใหม่ที่ดูทันสมัยขึ้น และกันชนท้ายก็จะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนขึ้น ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นของเวอร์ชั่นตลาดจีนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก Vios เวอร์ชันไทยที่ยังเป็นหน้าตาที่เห็นกันแต่ปี 2013 นี่เองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ